แมวแมวแมว
นั่น แมวเดินมาแล้ว แมวเดินมาแล้ว เรียกสิ เรียกแมวสิ
แมว
เมียว แมว แมว
แมว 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 แมว
ยังไงนะ
แมว
เออ เออ แมว เมียว เมียว
แมว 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 แมว
จ้า จ้า อ่ะ แมวนอนแล้ว
นอน
นอน นอน แมวนอน
แมว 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 แมว
เมียว บอกเลย เท้าสวยไหม เอ้ย อย่าจับ อย่าจับ เช็ดมือ ปัดมือออก เมียว เมียว เมียว
แมว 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 แมว
แมว แมว แมว
แมว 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 แมว
ดีใจเจอแมวว่าซั่น
แมว แมว
เออ มาเถอะ มาเบิ่งจ้ะล่ะ จะไปไหนล่ะ มาเบิ่งแมวเร็วๆ หันหน้ามาติ มาพี้ หันหน้ามาพี้ มาดูแมวพี้ สิไปไส ฮะ ไปนู่น แมวอยู่นู่น จับ จับ รถมา รถมา รถมา
แม่ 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 แม่
มาดูแมว มาดูแมวไง ดูแมวไม่ใช่เหรอ เออ ไปตรงนู้น นู้น นู้น แมวอยู่นู่นน่ะ มา ไป ไป นู่นไงแมวอยู่นู่น ได้เจอแมวแล้ว แมว เรียกเอิ้นก่อน เอิ้นแมวก่อน
แมว
หืม อย่าไปใกล้ นั่น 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 แมว แมว
แมว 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 แมว
แมว
แมว แมว แมว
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 แมว แมว
แมว แมว
แมว แมว
แมว เมียว เมียว นอน แมวนอน แมวนอน เรียกแมวก่อน
แมว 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 แมว